มานำ สามเจ็ด
ตอนแรกเนาะสร้างม้วนเห็นหมอง
สามเส้นบ่ครับสาม เหล็กปอบ
เล็กหยัง
ปอบ
ตอนนี้สั่งของเพิ่มนะคะรถ
ปอบ ปอบทิพพูดดิ
เล็ก
เล็กปอบมาดิ
รถมาเที่ยวเดียวไม่ได้เนื่องจากว่าถนนเข้าของเรามันซอยน้อยนะคะ
ปอบ
ซอยแคบ
บอก
ก็เลยต้องเอารถเล็ก
มันเข้าใจอยู่สิบคูณสิบ
เนี่ย
สิบคูณสิบ
ก็เป็นเหตุทำให้ต้องมาหลายเที่ยวเนาะ
สิบคูณสิบ
เล็กเล็กเส้นนะ
เอาหาสิบ
เป็นหน้าเป็นอะไรบ้างเป็นเส้นน้อยๆนะ
ครับครับตัดเป็นไป
ครับมันก็ตัดมันเป็น
อืม ปอบเล็กปอบ
ตัวครับตัว เอาเลย
หาสิบ ปอบเนาะ
อันนี้ก็อุปกรณ์ที่จะมาทำฐาน
นั่นน่ะละ
แม่นางวันนี่
หินหินเพิ่มไปอีกเครื่องคิ้วเป็นคิ้วหนึ่งพอดี
ที่วาง ถังน้ำของป้านะ ก็ลงทุนเหมือนกันนะ
นี่
อ่านี่ขนาดทำฐาน
เอามาเอามาเครื่องมันต่อ
เอาว่ามัน
ยังไม่มีถังนะคะก็
สร้าง
ที่
จะ
สร้าง
เป็นคิ้ว
หมดหลาย
เพิ่มเพิ่ม
นะว่าดิ
ตังค์อยู่
ครับ
เป็นคิ้วให้มันเป็น
เอามา
ให้มันเต็มคิวหนึ่งครับ
คิ้วให้มันได้มัน
ก็บ่ทันได้มาอ่านบ่
ครับย่างอยู่ครับ
เพราะว่ามันสามเกี่ยวนะจังไรเฮาก็สิสร้างหินอีกเยอะมัน
แสดง แสดงว่าเอาหนึ่งคิวเนาะ
มันเดินใหญ่อยู่
อ่า
มาคิวหนึ่ง
เลยเอาให้มันเต็มคิ้วโลดมันเป็นสามเกี่ยวเต็มเต็ม
ค่ะสั่ง สั่งสั่งให้มันพอโลดค่ะจะเอาอีหยังอีกส่ำใด
มีหยังอีกบ่ มีหนึ่งคิวแล้วมีหยังอีก
กับสิเบิดระดับอะ แค่นั้นแหละ
เล็กก็ได้แล้วเนาะ นะ
เอาบอกข้างเนาะ
กับลวดลวดอันลวดมามัดนั่นนะ
ดวดมาเอา โลนึงหมด
โลนึงมันสิเหลือโพดมันว่าแดงเราไม่จะโลเป็นบ่
เนี่ย นี่ใช่โล
เครื่องโลกกับแวงคือกันครับ
บ่เออเอาเครื่องโลนะ
เครื่องโลกับแมน
เครื่องเนาะ
ลวดมัดเครื่องโลครับ
ไม้ท่องเป็นยังไงล่ะตาไปนำ ใจขาดเพราะวันนี้เอาไว้ทั้งรถ <laughs> เรียนนำบ่ยอมออกจากทางเลยอีหละเป็นจั่งไดฮะ
ลวด ครับ
จะแม่นอยากไปนำคัก
มาดออัวดอ
หนวดมัด
ลวดมัด
เลือดมาก
ลวดดำ
เขียนสะกดบอก
ล่อเรือ
ลวด
ล่ออันลิงสละว่าแหวนดอเด็ก
รอลิง เออ
โอ้ยพ่อใหญ่เอ้ย
ลวด
มันเข้ากีบเมฆหมดแล้ว
งง
ครึ่ง เครื่องเครื่องโล่
หนึ่งโลเนาะ
ครับ
ไม้ท่องออกมาได้อีละ ไปเขาเมื่อไปเดี๋ยวรถเพิ่นสิออก
มาคนเดียวเลยวันนี้ บอก
ยัก
โอ้
ข้างนะ
<laughs> จำได้ละตัวค่ะ
เอาไปดีต้อง
มาผู้เดียว
พอสิได้ดี
เข้าหน้าบ้านไหนวะเนาะ
นี่ก็จะพาเจ้าเขาออกทางนี้มันจังไก่นี่
ตีโมงไหม
ไปทางนี้ก็ได้
ครับ
ไปที่เราเจ้าครับผ้าเห็นทาง
ปูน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 เอาไว้ไว้นี่เด้อข้างในนี่
เขาเขามาได้เยอะเนาะ
เรียนมามาท่วมกัน
แม่ครับได้อยู่
สะดวกอยู่เออ
นะพ่อใหญ่ ปูนว่าเอาไว้เอาไว้นี่ก็ได้เด้อสิเฮ็ดมอง
ฝากกันมาเนี่ยบ่
มาก็มาลงตอนนี่ก็
เวลาพูดนะว่า
อืม
เดี๋ยวสิเฮ็ดมองไว้ให้ดอกข้างหน้า
เออก็ลงตอไส้แต่ลงหิน
ว่าพูนพูน
โอ้ ปูนอยู่ในโกดังบ่
เออบอก
อ๋อนี่ไว้หินนี่ละจ๊ะ
ไว้ในห้องน้องปูน
นี่นี่ค่ะมองนี่มองเพิ่นกำลังสิเคลียร์ไว้ให้นี่ค่ะ
ขางมันขางอะไรเออครับผม
หกค่ะ
นี่ ไว้
กำลังพยายามจะเคลียร์ให้เปลี่ยนค่ะ
นี่ เราชีวิตแบบนี้ โอ้ย่านท่านว่าตก
<laughs> โอ้ คือซอยแคบนี่แหละเมื่อวานนี้ที่คุณลุงกับ พาหลานมาเคลียร์พื้นที่ก็คือ สำหรับที่จะให้รถอุปกรณ์เข้ามาได้นะคะ ก็เคลียร์หลายที่เหมือนกันนะคะ เมื่อวานนี้ก็ตัดกิ่งไม้ ตัดกิ่งไม้ตัด กิ่ง ดอกไม้ที่มันออกมากีดขวางทางนะที่คุณลุงทำเมื่อวานนี้กับน้องปอมนะคะ เพื่อที่จะให้รถอุปกรณ์เข้ามาแต่กระนั้นก็รถคันใหญ่ก็มาไม่ได้เลยไม่ได้เที่ยวเดียวนะ โอ้โหต้องขนสามเที่ยว เนี่ยมันแคบนะคะ ซอยแคบตรงที่จะเลี้ยวโค้งนี่แหละ เพราะว่า ตอนแรกเราว่าเราก็ขยับเข้ามาเยอะอยู่นะ ขยับเข้ามาเยอะแต่ว่าเมื่อก่อนนี้ถ้ารถคันใหญ่มาเราก็ได้อาศัยอขอผู้พันนะคะ ที่จะรื้อตรงริม ทางเลี้ยวเข้า แต่ว่าตอนนี้เพื่อนก็ล้อมรั้ว แน่นหนาแล้วก็ไม่กล้าที่จะขอเพื่อนนะคะ เนี่ยมันทางมันแคบ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ต้องลงทุนเยอะเหมือนกันนะ แค่ทำฐานรองถังน้ำเนี่ยนะคะ กลับไปดู คุณลุง